สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ ที่เขาบอกว่าผิด twin flame ไม่ได้มาแค่ในรูปแบบของคู่รักเท่านั้น สามารถมาในรูปแบบของเพื่อนพี่น้อง ตามหลักของคู่ twin flame จริงๆแล้วนะคะ การทำภารกิจคู่ของ twin flame เนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติคุณทั้งคู่นะคะ ไม่ได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกัน ไม่ได้อยู่ร่วมกัน มันเป็นอะไรที่ลำบากมากๆค่ะ คุณทั้งคู่นะคะ จะไม่สามารถทำภารกิจคู่ได้อย่างเต็มที่ค่ะ สมมุตินะคะว่า twin flame อาจจะมีคู่อยู่แล้ว หรือว่าอาจจะเจอคู่หลังจากที่ได้เจอคู่ twin flame แล้วก็ตามนะคะ แล้วคุณทั้งคู่ก็มาทำภารกิจร่วมกันใกล้ชิดกัน เอาโดยหลักๆแล้วนะคะ คู่ twin flame จะมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆค่ะ มากๆเลย มีความเสน่หาต่อกันมากค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงตื่นรู้หรือยังไม่ตื่นรู้ก็ตามนะคะ ลึกๆแล้วคุณทั้งคู่ก็จะยังต้องการกันมากๆค่ะ มันก็อาจจะมีนะคะที่ในบางช่วงเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ต้องการเขาแล้ว รู้สึกว่าสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองได้แล้ว ไม่มีเขาก็ไม่เป็นไร สามารถอยู่ได้มีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้ว ในช่วงที่คุณทำภารกิจเดี่ยวแล้วนะคะ คุณจะรู้สึกว่าภารกิจเดี่ยวของคุณจะไม่สามารถขยับขยายอะไรได้อย่างเต็มที่ รู้สึกว่าเหมือนมันไปได้ไม่สุดนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าทั้งคู่มีคู่อยู่แล้วกันทั้งคู่นะคะ และต่างฝ่ายต่างก็รู้สึกต่อกัน รู้สึกว่ามีแรงดึงดูดต่อกันมากๆ ถ้าเราทั้งคู่นะคะได้มาใกล้ชิดกัน เราจะทนแรงดึงดูดไหวเหรอคะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในช่วงตื่นรู้ก็แล้วก็ตามนะคะ แรงดึงดูดนี้ก็ยังจะคงอยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็น twin flame กันนะคะ แต่ส่วนหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งของเราก็ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ค่ะ เราก็ยังต้องการที่จะมีความรักอยู่ สำหรับใครก็ตามนะคะ ที่อาจจะบอกว่า twin flame ต้องรักไร้เงื่อนไขได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตื่นรู้ได้อย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย การรักโลภโกรธหลงไม่มีแล้ว จะต้องเป็นคนดีให้ได้ในทุกๆด้าน อันนี้คือไม่จริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะ twin flame ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ค่ะ เพียงแต่เขาเป็นคนที่ดีขึ้น มีพลังงานที่สูงมากขึ้น พลังงานจิตวิญญาณต่างๆ ดีขึ้นกว่าในเมื่อก่อนค่ะ แต่อาจจะไม่ถึงขั้นว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีที่สุด อารมณ์โกรธโมโหเรายังมีอยู่ค่ะ แต่ว่าเราก็แค่จะดับมันได้เร็วขึ้น เราก็แค่ไม่จมปักกับความรู้สึก ความเจ็บปวด ความทรมานนั้นนานค่ะ คู่ twin flame เนี่ยค่ะ เวลาใกล้กันจะมีแรงดึงดูดที่สูงมากๆค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณทั้งคู่มีคู่อยู่แล้วนะคะ และทั้งสองฝ่ายเข้ามาทำภารกิจร่วมกัน แล้วคู่ของคุณทั้งสองฝ่ายเขาจะยอมเหรอคะ อันนี้ก็พูดตามความเป็นจริงนะคะ ตามมนุษย์โลกทั่วไป และ twin flame เขาก็จะไม่สามารถรักใครได้อีกเลยค่ะ ถึงแม้กระทั่งจะเป็นช่วงที่ตื่นรู้หรือว่ายังไม่ตื่นรู้แล้วก็ตาม มันไม่ใช่ว่าเราอยากจมปลักกับคู่ twin flame ของเรา มันไม่ใช่ความรู้สึกแบบนั้นค่ะ แต่เรารู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่บังคับเรา บางทีนะคะ เราจะรู้สึกเลยว่าเหมือนเราโดนบังคับ ตั้งแต่เจอคู่ twin flame ของเรา เราจะไม่เป็นตัวของตัวเองเลย ตั้งแต่เจอคู่ twin flame เราจะโดนบังคับทุกอย่าง ทั้งความรู้สึก การกระทำ อารมณ์ หรือว่าอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม เราจะรู้สึกว่าเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย สิ่งที่พูดมาทั้งหมดมันอาจจะดูเวอร์นะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่ใช่ twin flame แล้วอาจจะไม่เข้าใจ แต่สำหรับใครที่เป็น twin flame ตัวจริงๆนะคะ เขาจะเข้าใจทั้งหมด ทุกสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนะคะ ถ้าสมมุติว่าคู่ twin flame ของเราตัดกันได้ง่ายดายขนาดนั้นเหมือนคู่ประเภทอื่นนะคะ จะไม่มีใครเลยที่จะทนกับความเจ็บปวดแสนสาหัสเหล่านี้ค่ะ ย้ำตรงนี้เลยนะคะว่าถ้าคู่ twin flame ไม่ได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน จะไม่สามารถทำภารกิจร่วมกัน ทำภารกิจคู่ร่วมกันได้อย่างเต็มที่ค่ะ แรงดึงดูด แรงปรารถนา ความรู้สึกที่จะอยากอยู่ด้วยกันมันก็ยังมีอยู่ค่ะ อาจจะแค่ไม่โหยหา แต่ว่าความรู้สึกต้องการเวลาเข้าใกล้กันนะคะ ความรู้สึกต้องการกัน ความรู้สึกที่จะอยากอยู่ด้วยกันก็ยังมีอยู่ค่ะ ถึงคุณจะตื่นรู้แล้วก็ตามในช่วงนั้น จะไม่มีทางเลยที่เป็นจะเป็นกัลยาณมิตร เป็นเพื่อน เป็นคนในครอบครัว เป็นพี่เป็นน้องกันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง หรือเป็นอะไรก็ตามอะค่ะ ทุกคนจะต้องไปใช้ชีวิตของตัวเอง มีครอบครัวเป็นของตัวเอง จะไม่มีเวลามาทำภารกิจร่วมกันกับเราแบบจริงจังอะค่ะ ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วมาทำภารกิจร่วมกันนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ภารกิจของคุณทั้งคู่จะไม่สมบูรณ์ หรือว่าเต็มที่ แต่ถ้าหากว่าคุณทั้งสองคนนะคะ ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน คุณจะสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องค่ะ คุณจะชวนกันทำอะไรก็ตาม จะเข้ากันได้ดีมากๆ มีเวลาให้กันอยู่ตลอดเวลา อาจจะมีช่วงเวลาที่เป็นส่วนตัวบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่จะมีเวลาคุยกัน มีเวลาให้กัน เวลาทำอะไรร่วมกันจะไม่ค่อยมีอุปสรรคใดๆอะค่ะ เพราะว่าเขาทั้งสองคนชอบอะไรมันเหมือนกัน ทำอะไรมันเหมือนกัน มีพลังงานที่เสถียรและก็สมดุล มีพลังงานเท่าเทียมกันค่ะ สมมุตินะคะว่าคุณคิดที่อยากจะทำอะไรบางอย่าง คุณคิดได้เมื่อไหร่คุณก็สามารถหันไปปรึกษาเขาได้ตลอด ถ้าคุณทั้งคู่นะคะได้ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ด้วยกัน มันจะมีอะไรที่สะดวกสบายมากขึ้น ง่ายมากขึ้นค่ะ มันจะมีความแตกต่างกันมากๆค่ะ ถ้าเป็นระหว่างที่คุณทั้งสองคนนะคะ มีคู่ของมีคู่ของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาทำภารกิจร่วมกัน ถ้าคุณทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างมีคู่อยู่แล้วนะคะ ทำภารกิจเนี่ยค่ะ มันจะเป็นอุปสรรคปัญหามากๆ ทำอะไรก็ไม่สะดวก ความรู้สึกของคุณ การรักไร้เงื่อนไขของคุณกับคู่ twin flame ของคุณ ที่คุณมีต่อเขานะคะ ลึกๆแล้วมันยังมีความต้องการ ที่ยังอยากจะอยู่ด้วยกันอยู่อะค่ะ ยิ่งถ้าคุณตื่นรู้แล้วนะคะ ถ้าอีกฝ่ายเขาตื่นรู้ตามคุณมาตื่นรู้ตามคุณมาติดๆนะคะ เขาจะเข้ามาหาคุณค่ะ เขาจะเข้ามาทำดีกับคุณ เข้ามาทำทุกอย่างอะค่ะ เพื่อที่จะเข้าหาคุณและคุณจะไม่หวั่นไหวกับเขาแล้วคะ พลังงานของเขาตอนนั้นนะคะ ตอนที่เขาตื่นรู้และรับใจแล้ว พลังงานของเขาดีมากๆ จากนิสัยการกระทำต่างๆ ในช่วงแรกที่คุณได้เจอกับเขา กับช่วงที่เขาตื่นรู้และรับใจแล้วจะแตกต่างกันมากๆค่ะ เขาจะเป็นคนที่ดีมากๆ และทุกครั้งที่คุณได้เจอเขา พลังงานของคุณจะตื่นขึ้น พลังงานของคุณ คุณจะมีพลังงานที่ดี พลังงานที่เสถียร มีความสุขมากๆ รู้สึกอุ่นใจ รู้สึกอบอุ่น อาการเจ็บป่วยต่างๆ ในช่วงแยกจากก็จะดีขึ้นเบาบางลงอะค่ะ แล้วเขาดีขนาดนี้ เขาเข้าหาคุณขนาดนี้แล้ว คุณจะยังเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อเขาอยู่เหรอคะ มันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ คุณทั้งคู่นะคะ จะได้มาใช้ชีวิตร่วมกันก็ต่อเมื่อคุณทั้งคู่ตื่นรู้พัฒนาเยียวยาตัวเอง รักตัวเองเป็นแล้วมีพลังงานที่เสถียรและดีขึ้นมากๆ และไม่มีพันธะใดๆเลยในชีวิตของคุณทั้งคู่ค่ะ และคุณทั้งคู่พร้อมที่จะได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ถ้าคุณตื่นรู้แล้วเขาจะตื่นรู้ตามคุณและรับใจทุกอย่างอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับคุณนะคะ เขาจะพร้อมที่จะเข้าหาคุณ พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ twin flame ถ้าทั้งคู่ได้มาเจอกันได้เข้าใกล้กัน จะไม่มีทางเลยที่จะเป็นกัลยาณมิตรในรูปแบบอื่นได้ค่ะ